เออ สวดสวดเลยครับ
จังไดก็บ่อย ว่าจังได ลองมาสามสี่เพลงลองมาสามสี่เพลงหลวงพ่อสำเนียงโอ้ยพี่น้องถ้ามาเสียงคือลูกแพ้แต่มัน จักสิว่าจังได
เสียงไก่เคี่ยงขนาดเลย
นะครับนะครับนี่คือศิลปินนะครับอีก พี่สา พี่สาลูกสาวหลวงพ่อ
อ๋อครับตอนนี้กำลังเฉิดฉายแท่นพอ
เออกำลังมาอยู่เด่นก็ได้
ครับผม
เดินทางมากับน่าจะเป็นคู่หูเพิ่นล่ะ
น้องไดมอนด์เนาะ
แม่นแม่น
ครับ
นะครับช่วงก่อนเนี่ย มันได้แพ้ก็ไปไหม
ครับ
บรรยากาศต่อเสียนทางให้ลูกไส้นะครับพิซซ่ากับ เดมอน
ไดมอนด์ครับผม
นะครับอ่ะ ฝากไว้กันแล้วกันนะครับคันสีรองอยู่นี่โอ้ยจนนอนจะมือแรงกับบ่เหมือนเดเพลงนั่น
จะจะเฝ้านี้ไปใส่แต่ว่าตอนนี้เห็น
ผมวันนี้ผมสียืนอยู่นี่นะ
เห็นเห็นพระเอกหน่อยมาแล้ว
ไปล่ะ
ครับขอเรียนเชิญพบกับกุมารหน่อยครับผมพ่อแหลมท่องการแพทย์เอาสวดสวดั
โอ้กุมารน้อยมามาเชิญคร บ
เอาพ่อเอาท่าประจำตำแหน่งโอ้ย
เออผูกเนคไทแต่ว่าใส่รองเท้าเนี่ยว่าเข้ากันดีขนาดนี้
ผูกเนคไทใส่เกือบซุป มาพอมา
ลูกว่า ลูกว่าเหรียญมันไม่มันบ่มันไม่ผู้ถีบเจ้าเดือพันนี่
ใส่ ใส่หมวกใส่ตุ้มหูเอ้าไม่กิมแคลเสียไปใส่โอ้อยู่ทั้งพี่
เจ้า ในกระเป๋า พี่เย็นพี่เย็นไปแล้วนะครับผมมีคู่ปรับแล้วเนาะแม่นบ่บ่อย
เออ จังน้อยเขาก็ไปน้ำกล
ไม่ยังถือยังถือปียังมานั่น
ถือพี่แต่งเพ่งจ่อๆไหม
ฮะ โอ้แต่งเพลงจ้อๆให้
แด่ดวงวิญญาณ
ของคุณพี่จักรจันทร์ดาวไพร
ใส่ใส่ใส่
ปาดทีโทเอาสิเอาโทรศัพท์เจ้ามาคอยชิท้ายคลิปเลี้ยวให้ เจ้าเป็นขี้เอเตอร์คอยชู้เดียวสิบเปอร์เซ็นต์ได้คอยก็ไอ้แพ้ได้ <laughs> ของไรได้
หูรหัสบ่ละเฮ้ย โอ้หูกันแล้ว ตัวตัวอย่างนะครับตัวอย่างในในเรื่องไหนก็เขาเรียนครูกับพี่เย็นได้ที่สุดห้อยปันดำ
อันนี้ เอา อ๋อ ฮะ
ห้อยปันดำเนาะห้อยปันดำเป็นจันสีช่วงเขาเรียน
อีแหลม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 มาสั่น
เออสาวจันสีอบยิ้ม
กูละกูละกูละ
โอ้ยบอยกันโอ้ยเนี่ยบอกปลดรหัสให้เรา
สาวจันสีอมยิ้มกูจะก้อนแน่
กล้อง
ก้อนจะไหนกูลาม ฮะ โอ้ย
ผมบอกแล้วปลดรหัสให้เพื่อนอยู่ว่า
จะหน่อยบ่เนาะ
โอ้ยหน้ากล้องก็เปลี่ยนใหม่เด้อมันแตกครับคุณ บ่อยบ่อยมีโอกาสก็เปลี่ยนให้พอได้เด้อบ่อย หน้าหน้ากล้องแตกครับ
บ่มีเงินนี่เหรอ
ผมบ่งบอกถึงการใส่ดูไว้บ่พ่อ
อ่านเอาซะก่อนเนาะ บ่เป็นเพลงแล้วเนาะอ่านเอาซะก่อนเนาะ
เออ
ว่าเป็นคำโค้ง
ผู้ใดมากก่อนกัน
เอาขอกราบคารวะมิตรรักแฟนเพลงครูบาอาจารย์ เอ่อ พระอาจารย์ ทุกรูปรูปเออนมัสการ
นมัสการโอ้ย โอ้ยเท่าปานนี้ยังบ่หูจักถีบจักเดียนอยู่เอ้ย
เอ่อผู้เป็นต้นเป็นฉบับกับ
เอ้ย
อาจารย์อาจารย์
พระอาจารย์โอ้ยอาจารย์ยังพระอาจารย์ตึง
พระอาจารย์ พระอาจารย์นั่นก็
อาจารย์หลวงพ่อสำเนียงหลวงพ่อสำเนียง
เออพระอาจารย์สำเนียง
โอ้ย
อันนี้ก็ซ้ำเป็นหัวหน้าหมอลำนั่นก็ได้
ฮะ
ฮะ
แล้วโลด
พระครูโพธิธรรมพระโคสิทธิ์โอ้ได้อยู่เด้
เออได้อยู่เว้ย
เอาขอกราบคารวะไว้
คารวะ
โอเคถามกันแล้วว่า
เฮ้ย
ฟังสิอ่าน ให้ว่าเป็นเพ่งแต่ว่าเป็นคำก่อนนะพี่น้องเนาะ
ยับยับเขามาห่มหนาแห้งแหล่อยู่
เป็นก่อนโอ้ย บ่แลจะไหน
เปียง
มีแต่จวดเหล่าขาวเนาะ
<laughs> เออ
เอาเปิดข้อข้อให้ยักบาทเนี่ยเปิดข้อข้อให้ยักบาทเลย
มีไอ้ต้อมมีอันแค่ในพอพ่อเฒ่า
มีบ่มีแค่บ่
เสียงแค่นเออเดี๋ยวเสียงแค่นเนี่ยเราย่าสูงเลยเด้อ
เอาผิดตกประการใด
ครับ
คิดเอาจ่อๆพี่น้องคิดเอาจ่อๆ
นี่คือมาร่วมส่งดวงวิญญาณของเอื้อเย็นนะครับพี่จักรจันทร์ดาวไพรทุกคนอยากมีส่วนร่วมในนามศิลปินของภาคอีสานเฮาหมอลำนะครับเนาะ
สาธุแด่ดวงวิญญาณจักรจันทร์ ดาวไพรโดยอแหลมทอง มันประเทศไทย จักรจันทร์ดาวไพรเหมือนเป็นคู่ใจแหลมทองการแพทย์
ครับผมผมน้ำเนี่ย
ฮะ
ลูกแพ้น้ำ
มันบริเขียนลง จักรจันทร์ดาวไพรเหมือนเป็นคู่ใจแหลมทองการแพทย์
แล้ว
เกือบสามสิบผลเกือบสามสิบแดด แยกจากหัน
ยังมาเลี้ยวเบื้องหน้าดูเลย บอก
เกือบสามสิบผลเกือบสามสิบแดดเหมือนเป็นคู่แฝดร่วมท้องกันมา อยู่เสียงอีสาน เสมือนเป็นบ้านอยู่ร่วมชายคาอยู่ร่วมกันมาเรียกว่าบ้านตอนลูกขา นกน้อยอุไรพร ลูกสาวบ้านเย็น สิ้นกินเวน ไปแล้ว เหลือเพียงชื่อเสียงเจือยแก้วแววเป็นตาสวร ร่างไล่วิญญาณและสังขารต้องจากจร พวกเราทุกคน จงขึ้นไปนอนอยู่บน สวรรค์ ของจักรจันทร์ดาวไพร โลกนี้จากไป อย่าได้ห่วงใย และลำพัน สู่สุคติชั้นอย่ามาสวงสวรรค์ อย่าได้มีผูกพันขึ้นบนสวรรค์เป็นสุขเถิดหนอ ดวงวิญญาณอยู่ไหนจงไปที่ชอบ ด้วยผลบุญจงประกอบ ให้มาหอบผลบุญให้พอ ญาติพี่น้องเตรียมของทำบุญร่วมก่อให้มารอ รับเอาวันนี้เถิดหนอมา มันลงขึ้นสันเด้อ <laughs> บ่ได้บ่ได้เก่าเนาะ
โอ้ย
เอาละพี่น้องพ่อเป็น
เว้าเอาซะ
เออ
บอย
เอา
บอกแล้วเว้าเอาซะ
ว่าว่าสิบอกอยู่มันค่าไทยวิดีโอ
ได้บ่ มันบัดบัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันรวมบัดจอด
แฟนเพลงเพิ่นว่าบางอัน
วางเลย
แต่งไว้ให้เจ้าของนี่ฮะเจ้าของตายสิมีคนแต่งให้ <laughs> ของเจ้าของก็มีไปพออายุมันคนนี้ปีนี้จะขวบแล้ว <laughs> อายุไรปานใดละปีนี้พ่อแหลม
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกป้าดได้เงินป้าโทษได้เงินผู้สูงอายุมาสิบหกปีแล้ว ป้าดปีหน้าก็ได้เงินสร้างภารกิจตัวนี้มั้ง
<laughs> ว่าเสี่ยวว่าเสี่ยวคนพิการอยู่พุ่นนะ ว่าเสี่ยวคนพิการอีก
คนพิการก็สิเอา
ก็เลยบอกมาโทรมาถามไอ้ายนี่แหละ
ว่าจังได
เฮ้แพ้พ่ออยากได้คนพิการเฮ็ดจังไดโอ้ยตัดก็เลยบอกว่าตัดนิ้วเจ้าขาดเด้อพ่อ แล้วไปแจ้งหมอเจ้าสิได้คนพิการมัน กล้าเสี่ยงบ่
บ่ ทรมานโพด เฮ็ดบาปให้เว้นบ่รวย
ในฐานะที่เป็นพ่อเป็นศิลปินครูบุญกับจักรจันทร์ดาวไพ่มาเมื่อนี้มือสุดท้ายเราอยากบอกอย่างเล่า นี่หันหน้าไปบอกเราเลยพอ บอกเราเลย
บ่ โอ้ย
โอ้ยเห็นหยัง
เย็นเอ้ยลูกหล่ะ บัดนี้มาถึงเวลาอัน
โอ้เห็นเสียงพระเอกก็เป็น
เออมาถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ครับ
ที่เธอต้อง จากพ่อและแม่และญาติญาติพี่น้องไป
ครับ
สุขอยู่ไหนสุขอยู่ไหนจงไปเถิด จงประเสริฐ สุขสันต์ วันนี้แลโอ้ยอะไรแบบนี้
โอ้ก่อนสดตัวนี้ไหม
กวดสด
โอ้
เอ้ามานี่เฮ็ดยังไงเพิ่นฟัง
ลองเพลงลองเพลงพ่อแหลมเพลงเพลงประจำตำแหน่งพ่อแหลม
เพลงประจำตำแหน่ง
ครับผม งานที่เพลงที่เข้าไปประกวดสนาอยู่งานลิงกุมภาวามาน่ะนะ
เอาฟังเพลงพี่น้อง
น้ำท่วมบ่หรือว่ายังก็
เออน้ำท่วมก็ได้
น้ำท่วมให้แล้วนะพ่อแหลมครับน้ำท่วม
เออคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย
โอ้คิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลยอะไรคิดถึงจังเลย
ปาดโท
เพลงเก่าๆเออเดี๋ยวค่อยแถม
หนุ่มเทศบาล ได้